พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์เจ้าของวลีเด็ด ฝากด้วยนะนำกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา ลุยตลาดนัดนากลางเช้ามืด พร้อมพระบิณฑบาตเช้ามืดวันที่ 6 ธันวาคม พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์ 3 ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา พร้อมด้วยนายวุฒิชัยปอตระกูล สจ.โนตผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ และทีมงานผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลุยหาเสียงตลาดนัดวัดนากลาง อำเภอโกรกพระ ตั้งแต่เช้ามืด ท่ามกลางบรรยากาศมืดสลัว อากาศเย็นเจี๊ยบ พร้อมพระบิณฑบาต พ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านค้าคอยท่าตั้งแต่ตี 4 ประชาชนเริ่มออกมาจับจ่ายแต่เช้ามืดก่อนออกไปทำงาน
ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
นายตำรวจหัวใจประชาชน พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์ 3 ประธานกลุ่มพร้อม สจ.โนตผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตโกรกพระ แจกบัตรแนะนำตัวขอคะแนนความสนใจ จากชาวบ้านประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของเป็นอย่างมาก ไม่เคยเห็นผู้สมัครนายกคนไหน มาเดินหาเสียงตั้งแต่ไก่โห่แบบนี้ แถมยิ้มแย้มแจ่มใสพูดสำเนียงไพเราะหู ฝากด้วยนะ ได้ฟังแล้วประทับใจ ตั้งใจจะไปลงคะแนนเสียงให้เบอร์ 3 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แน่นอน ส่วนสจ.โนตอดีตสจ.เก่า รู้จักมานานแล้วไม่ต้องห่วง ลงเบอร์ 3 ให้ทั้งสองคน ส่วนแม่ค้าในตลาดนัดต่างชื่นชม ขยันหาเสียงจริงๆ เจอทุกตลาดนัดที่ไปขาย เคยได้ยินชื่อเสียงทางสื่อมานาน เห็นตัวจริงน่าจะเป็นดารา ต่างชมว่าหล่อกว่ารูปถ่าย เห็นขยันหาเสียงจริงจังแบบนี้ ขอเป็นกำลังใจให้เต็มที่ มีเท่าไหร่เทคะแนนให้หมดใจ ร้านค้าทุกแห่ง ประชาชนทุกที่ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ทุกคนต่างมั่นใจที่เห็นกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา ที่ร่วมแรงร่วมใจเดินหาเสียงอย่างพร้อมเพรียงทีมใหญ่ เต็มอัตราศึกคึกคักตลอด ขออวยพรให้เบอร์ 3 ได้ยกทีมทั้งนายกและสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ยกทีม
เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา ขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่น ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล นายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจ รวมพลังกับคนรุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนาจะขออาสารับใช้ประชาชน ขอเชิญพี่น้องทุกคนประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา